อ้อม สุนิสาโกนหัวบวชชีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านต้องรู้จักกันนะคะ เขาคนนี้กันล่าสุดแล้ว ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยละค่ะสำหรับคุณอ้อมที่ก่อนหน้าก็อยู่ในวงการบันเทิงมา ล่าสุดขอใช้ชีวิตที่รู้สึกว่าสงบ ให้จิตใจนั้นมีสมาธิมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้าเจ้าตัวก็เคยบวชไปแล้วนะคะ จนครั้งที่สองก็มีโอกาสโกนผมและนุ่งขาวอีกครั้งค่ะ ในโอกาสประจวบเหมาะกับโครงการสาวิกาสองแผ่นดิน ในเสถียรธรรมสถาน ล่าสุดครั้งที่สามนี้มีโอกาสไปไกลถึงประเทศอินเดียค่ะ ณ ใต้ต้นโพเลยทีเดียว โดยสาวอ้อมเปิดใจว่าในแต่ละครั้งนั้นทำให้เธอได้เรียนรู้ชีวิตมากมาย ทำเอาแฟนๆมากมายต่างร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ